นี้คุณมีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ Line ID หรือเบอร์โทรตรงนี้ผ่านทางระบบ ID Line ได้ผ่านทาง Line นะครับ และระบบของครูก็เป็นราคาที่เรียกว่าเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ลงเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนไปแบบโอ้โหแบบ ลง 3 เดือน 6 เดือนอะไรไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีระบบหลังบ้านไว้ดูแลผู้เรียนด้วยนะครับ แล้วก็มีคอร์สให้เลือกมากมายว่าจะเป็นอีเมลไม่ว่าจะเป็น grammar การปรับคำศัพท์การพูดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถติดต่อผ่าน Line ID ได้ครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อันนี้เราก็มาดูมันเป็นสำนวนที่ใช้ในการพูดนะครับ <coughs> แล้วก็ยากนะครับ ถือว่าแปลไม่ตรงนะครับ ข้อที่ 1 ออกเสียงกันก่อนนะ Oh, I'm so sorry เสียง R เนาะ sorry it completely slipped เสียง ed นะครับ my mind อันนี้เสียง d นะครับ d dog my mind ลองทำแล้วกดหยุดได้ก่อนนะครับ เขาบอกว่าขอโทษด้วย I'm so sorry ขอโทษจริงๆนะครับ so ก็คือมากเลยนะครับ It's completely slipped my mind slip ปกติแปลว่าลื่นถลายไป ถ้าเราแปล mind ก็คือพวกจิตใจ จิตใจของฉันที่มันลื่นถลายอย่างสิ้นเชิง completely completely คือสิ้นเชิงก็คือ 100%นะครับ ในสำนวนนี้นะครับ It's completely slipped my mind นะครับ อันนี้ให้ความหมายว่าข้อ D dog he forget นะครับเติม s นะ ขอโทษทีเพราะเป็นประธาน he นะ he forgets to call the woman ข้อนี้ตรงที่สุดนะครับ ฉะนั้นสำนวนนี้ it's completely slipped my mind นะครับ จึงแปลว่าสมมติแปลว่าลืม ลืมสนิท ตัวนี้แปลว่าสนิทนะลืมสนิท สนิทก็คือ 100%นั่นเอง ลืมสนิทเลยนะครับ slipped my mind he forgets เขาลืม to call เสียง L นะก็ยกลิ้นขึ้น to call the woman คือผู้หญิงเนี่ยลืมเนี่ยเป็น keyword สำคัญ ข้อ A he's already bought a car นะครับ bought เสียง T ตัวนี้มาจาก buy bought bought ที่แปลว่าซื้อนะครับ ซื้อรถ เขาซื้อรถแล้ว already ข้อ B he didn't mean to bother the woman เขานะครับไม่ได้มีเจตนานะครับ mean เสียง n เนาะที่จะรบกวน bother th แลบลิ้นนะครับ bother รบกวนผู้หญิงคนนั้นนะครับข้อ C he didn't say he would call the woman he didn't เขาไม่ได้พูดว่านะครับเขาเนี่ยจะ would เสียงดีนะครับ จะโทรไปหา the woman คือผู้หญิงคนนี้นะครับ ข้อ 2 Don't worry about that. This is my treat. Don't worry อย่ากังวล about นะครับเสียง t เนาะ that ก็ th แลบลิ้น the สิ่งนี้นะครับ This is th ก็แลบลิ้นออกมาเหมือนเดิมนะครับ นี่คือ my treat. Treat เสียง t ปกติ treat ให้ก็หมายถึงการปฏิบัติครับอย่างเช่นการพูดดีๆกับคนนี้การปฏิบัติดีเป็น treat แต่ณความหมายนี้ก็คือฉันนะ my treat คือเลี้ยงเอง เดี๋ยวฉันเลี้ยงเองไม่ต้องจ่ายนะครับ It is my treat นะครับ This is my treat นะเดี๋ยวเลี้ยงเองไม่ต้องจ่ายนะครับอันนี้นะครับมีการแก้นิดหน่อยนะครับมีการแก้นิดหน่อยนะครับ pays for ขอโทษนะ กดหยุดแล้วทำได้นะครับ อันนี้คำตอบของข้อ D pays everyone นะครับ โทษทีโทษทีโทษทีนะครับ everyone นะครับ for the movies คำตอบต้องเป็นข้อ D นะครับ ขอโทษลืม She paid ตัวนี้มาจาก pay ช่อง 2 3 คือ paid paid แปลว่าเธอจ่ายนะครับ paid สิ่งดี เธอจ่ายที่ paid everyone จ่าย everyone นะครับ จ่ายให้ทุกๆคนจ่ายอะไร for the movie นะครับ for เสียง f นะ f f นะครับ for เป็นค่านะดูหนังนะครับ the movie เสียง v กัดริมฝีปากล่าง movie อันนี้ถูกที่สุด Admissions to the movie is free นะครับ admissions ก็คือค่าเข้า to ไปยังหนังหรือภาพยนตร์เนี่ยฟรีนะครับค่าเข้า แต่ my treat คือเลี้ยงอ่ะ ฉะนั้นก็ต้องมีผู้เลี้ยงนะครับ ก็คือ she paid เธอจ่ายให้เนี่ยตรงที่สุด ข้อ B she will lend the man some money นะครับ she will lend lend คือให้ยืม ให้ยืม some money some คือบางส่วน ก็คือให้ยืมเงินบ้างบางส่วนให้กับ the man เสียง n นะก็คือผู้ชาย ข้อ 4 she will buy the tickets for the movies เธอจะนะครับซื้อ the tickets คือตั๋วนะครับ เพื่อที่จะไปดูหนัง for the movies อันนี้จะแปลไม่ตรงนะ for มันแปลว่าสำหรับ แต่ตัวตรงนี้ก็แปลในอีกบริบทหนึ่ง คือให้มันคล้องกับภาษาไทยนะครับ ข้อ 3 It's probably in a new part of town. We'll have to call for directions นะครับ It's probably บางทีเนี่ยนะครับ บางทีอยู่ is mr ตัวนี้คืออยู่ บางทีเนี่ยมันน่าจะอยู่นะครับในนะครับ parts of คู่กันในส่วนหรือตอนที่มันเป็นส่วนหรือตอนหรือพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่มันใหม่ของ town คือของเมืองนะครับ We'll have เราก็จะต้อง call for directions call ก็คือโทรศัพท์นะครับ have to นี่คือต้อง เราต้องโทรไปนะครับ call for โทรไปถามสำหรับ directions คือทิศทางแล้วก็คือโทรไปถามนะครับ แสดงว่าข้อที่ถูกที่สุดอันนี้ต้องเป็นข้อ 4 นะครับ The man and women are unfamiliar with the area นะครับ ผู้หญิงและผู้ชาย are เสียง R เนาะ unfamiliar นะครับ เสียง R เช่นกัน ไม่คุ้น familiar with นี่ใช้คู่กัน ไม่คุ้นเคยกับพื้นที่นะครับ the area เสียง R area area นะครับ ข้อ A The man and women live on the street นะครับ ผู้หญิงและผู้ชาย live เสียง V กัดริมฝีปากล่างนะครับ live อาศัยอยู่นะครับ ที่ทุนนี้แปลว่าที่จริงๆ on แปลว่าบนนะและแปลว่าที่ก็ได้นะครับ ที่ถนนเส้นนี้ ข้อ B the directions นะครับ the women got were wrong. Directions คือทิศทางที่ the women ผู้หญิงคนนี้ get got gotten นะครับ get ก็คือได้รับ got ได้รับมา มัน wrong คือมันผิด ข้อ D the women already called for directions. The women คือผู้หญิงเนี่ยได้ called เสียง ed นะครับ call for คู่กันคือโทรไปถามสำหรับ directions คือทิศทาง already คือแล้ว แต่อันนี้ไม่ได้โทรนะครับ ยังไม่โทรนะครับ เพราะว่าในโจทย์เกิดความสับสนนะครับ เกิดความสับสนนะครับ พอเกิดความสับสนปุ๊บก็เลยต้องขอเห็นปะอยู่ก็อาจจะ probably เนี่ยนะครับ อยู่ใน part of ในส่วนหรือตอนหรือพื้นที่ของเมืองที่มันใหม่ก็เลยงงงั้นเขาก็เลย have to ก็คือต้อง call for โทรไปถามสำหรับ direction แสดงว่ายังไม่โทรงั้นที่ถูกที่สุดต้องเป็นข้อ 4 คือ unfamiliar with เห็นไหมครับ unfamiliar with นะครับเนี่ยตรงที่สุดแล้วเนาะ unfamiliar with เห็นไหมไม่คุ้นเคยแต่ถ้า familiar ตัด un ทิ้งเนี่ยเหลือแต่ familiar with th แลบลิ้นออกมา with อย่างเงี้ยนะครับจะแปลว่าคุ้นเคยครับก็สี่ It's nice to see the sun for a change นะครับ It's nice to nice คือมันดีจังเลยนะครับ ที่เราจะได้เห็นเห็นก่อนนะก็ไปแปล a changed นะครับการเปลี่ยน ที่เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครับเราไปแปลตัวนี้ก่อนนะ a changed การเปลี่ยนแปลงนะครับมันดีนะที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนแปลงมาเห็นที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็นอะไรเห็นการเปลี่ยนแปลงนั่นคือได้เห็นพระอาทิตย์ อันนี้แปลยากนิดหน่อยแต่ถ้าเราไปแปลตรงๆนี่บางทีมันสับสนนะครับ สร้างความสับสนนะอันนี้ก็คือ it's nice ถ้าดีที่เราจะเห็นพระอาทิตย์สำหรับการเปลี่ยนแปลงมันก็จะแปลแปลกๆนะครับงั้นเราก็ต้องไปแปลคำว่า a change ก่อนนะงั้นเวลาออกเสียงนะครับเวลาออกเสียง It's nice to see เพื่อที่จะเห็นนะครับ เห็นไปแปล a change เสียง ge change การเปลี่ยนแปลงก็คือการเปลี่ยนแปลงเห็นอะไรเห็นพระอาทิตย์บ้างนะครับพระอาทิตย์ก็คือสัญลักษณ์ของอากาศนะครับนี่เนี่ยตรงนี้ที่ตรงที่สุดในข้อ 4 นะข้อ D นะครับ She's happy because of the weather นะครับ เธอมีความสุขอันเนื่องมาจาก because of เสียง F นะ of the weather th แลบลิ้น the weather นะครับ the weather ก็คือ happy กับอากาศ เพราะพระอาทิตย์เป็นตัวแทนของอากาศที่ดีในต่างประเทศนะครับอย่างการได้เห็นบ้างก็ดี ข้อ A she usually in a good mood เธอเนี่ยเป็นนะครับเธอนี่ที่เป็น เธอนี่อยู่อะไรเงี้ย เธออยู่ in ในสภาพที่มันเป็นอารมณ์คือ mood สิ่งดีนะครับ mood อารมณ์ที่ดีเป็นประจำ usually บ่อยๆนะครับข้อ B Number B นะครับ She doesn't feel as cheerful as she looks. เธอเนี่ยไม่ได้ รู้สึก นะครับเนี่ย she doesn't feel เสียง L เนี่ยริ้นยกไปข้างบน นะครับ เธอไม่ได้ feel ก็คือ รู้สึกนะครับ ร่าเริง cheerful เท่ากันกับถ้ามี as จุดจุด as อย่างเงี้ยนะครับ เวลาแปลมันจะแปลว่า เท่ากันกับ นะ เท่ากันกับ มันแปลยากนิดนึงนะ เราต้องค่อยๆนะครับ มันยากเนาะมันก็จะลำบากหน่อย นะครับ เฉลยไปแล้วเนาะเมื่อกี้นะครับ ไม่ต้องรีบนะ มันยากเนาะ แปลเปอออกเสียงอีกอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะยาก เธอไม่ได้รู้สึก ร่าเริงเท่ากันกับ ที่เธอเนี่ย ที่เธอควรจะเป็น she looks ปกติเธอมอง มันจะไม่ได้เซนส์ของภาษาไทยนะครับ มันจะลำบาก เธอไม่ได้ดูร่าเริงเหมือนกับที่เธอเป็นนะ เออ she looks ก็คือเธอเป็นอยู่คือปกติมันแปลว่ามอง แต่ในบริบทนี้ก็ต้องแปลให้มันถูก ข้อ C she enjoyed her son's visit เธอนั้น enjoyed เสียง ed เธอสนุกสนาน เธอแฮปปี้ก็ได้นะครับ กับอะไร her son visit เสียง v กัดริมฝีปากล่างครับ กับการมาเยี่ยมมาเที่ยวของลูกชายครับ Number five. My roommates and I decided that this year we'll stay put. My roommate เสียง T นะครับ roommate เพื่อนนะ แล้วก็ตัวฉันเอง decided เสียง ed นะ decided ตัดสินใจแล้วว่านะครับ อันนี้แปลว่าแล้วอะนะครับ This year นะครับ th แลบลิ้นในปีนี้ เราก็คงนะครับ we would เราคง ที่จะอยู่ที่เดิมคำว่า stay put เสียง p ปะปะปะ put stay put ก็คืออยู่ที่เดิมนะครับ เราไม่ย้ายอ่ะ งั้นคำตอบเป็น A He's not planning to move เขาเนี่ยไม่ได้วางแผนที่จะ move เสียง V กัดริมฝีปากล่าง ย้ายหรือขยับให้ถูกที่สุด ข้อ B he has found a new apartment เขาเนี่ยได้พบไฟล์ตัวนี้มาจาก find found found เขาได้พบอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ไม่ตรง ข้อ C he's looking for a new roommate นะครับเขาได้มองหา looking for นะครับเสียง R looking for ได้มองหา roommate คนใหม่สักคนหนึ่งอะข้อ D dog he's also having troubles with his apartment นะครับเขานั้นมีปัญหา trouble เสียง B บบปัญหา with th แลบลิ้นนะครับกับ his apartment เสียง T apartment ของเขา Number 6 You seem on edge this morning นะครับคุณดูเหมือนว่าจะอยู่บนขอบ edge เสียง ege นะครับอยู่บนขอบเช้าวันนี้แปลกๆนะอยู่บนขอบนะมันก็จะดูแต่จริงๆแปลว่าคุณดูหงุดหงิดฉะนั้นสำนวน on edge แปลว่าหงุดหงิดครับคุณดูเหมือนว่าจะหงุดหงิดนะเช้านี้นะครับคำตอบได้ไหมนะครับคำตอบต้องเป็น A ตรงที่สุด Public speaking makes him nervous นะครับ Public speaking ก็คือการพูดในที่สาธารณะ makes ทำให้เขาเนี่ย nervous เสียง V กัดริมฝีปากล่างนะครับ nervous nervous ก็คือหงุดหงิดประหม่ากลัวนี่แหละตรงที่สุดเพราะศัพท์คำว่า nervous จะตรงกับ on edge ข้อ B his final examinations is this afternoon นะครับ his final examinations นะครับการสอบไร่ก็จะตรงกับ this afternoon these th แลบลิ้น afternoon ปิดด้วยเสียง n นะครับก็คือบ่ายวันนี้ C he enjoys classrooms presentations he enjoys นะครับเขามีความสุขสนุกสนานกับ classroom presentations นะครับการนำเสนอของ classroom He's going to miss his afternoon classes นะครับเขาจะ going to จะ miss ก็คือพลาด ไม่ได้เข้าร่วมอย่างเงี้ยนะครับ ตามไม่ทันนะไม่ได้เข้าร่วมอะไร his afternoon classes นี่ออกเสียง ses นะครับวิชานี่แปลจริงไม่ได้แปลว่าชั้นเสมอนะ วิชาในตอนบ่ายครับ afternoon classes Number 7 What a gorgeous jacket. It must have cost a fortune. แล้วเขาก็บอกว่า Not at all. It's a hand me down นะครับ Is a gorgeous jacket สิ่งที่เป็นแจ็คเก็ตที่สวยมากเลยนะ Is a gorgeous นะครับ Is a gorgeous jacket. It must เสียง st มันเนี่ยต้องมีนะครับ cost เสียง st นะครับ ราคาที่สูงลิบปกติ fortune เสียง n เนี่ยนะครับจะแปลว่า fortune teller นะครับก็คือพวกดูดวง แต่ณที่นี้แปลว่าราคาสูงลิบก็ได้นะครับเขาบอก not at all ไม่เลยเนี่ยเราแปลรวบนะครับ It's a hand me down นะครับ มันเป็นตัวนี้แปลว่าเป็นนะ เป็นมือที่ดาวคือลงมาไม่ใช่ มันแปลว่าเขาให้มานะครับ เนี่ย hands me down คำว่า hand down แปลว่าให้มา แต่พอมีคือให้กับฉันมานะครับ ก็จะแปลอย่างนี้ In number seven จะเขาต้องการจะถามสำนวนอันนี้นะ hands me down ยันเนี่ยต้องเป็นข้อ D dog Someone gave it to him. Someone gave อันนี้มาจาก give เนาะ give gave given นะครับ แปลว่าให้มันมายังฉันเนี่ยตรงที่สุด ข้อ A He bought it at a well-known store นะครับ bought มาจาก buy bought bought ที่แปลว่าซื้อกริยาสามช่องนะครับ ซื้อมันมาจากหรือที่นะครับ a well-known store เสียง R ก็คือร้านที่มีชื่อเสียง It was very expensive นะครับ มันเนี่ย very กัดริมฝีปากล่างนะครับ expensive กัดริมฝีปากล่างมันแพงมากนะครับ ข้อ C He doesn't consider it attractive นะครับ เขาเนี่ยไม่ได้คิด considered เสียง R นะครับ consider พิจารณาหรือคิดว่ามันเนี่ยนะครับ attractive มันน่าสนใจนะครับ attractive เสียง V กัดริมฝีปากล่าง ข้อ 8 คำถามนะครับถามว่า What does the man mean นะครับ ผู้ชายคนนี้ให้ความหมายว่าอะไรก็คือ man อันนี้นะครับ ผู้หญิงบอกว่า You seemed so pensive lately, John. ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะเหมือน pensive อะเสียง V กัดริมฝีปากล่างเหมือนครุ่นคิดมาก ๆ เลย pensive เหมือนเราครุ่นคิดคิดมากนะครับ lately ช่วงนี้หมู่นี้ตอนนี้นะครับ John หมู่นี้คุณคิดมากนะ เขาบอก I can't decide whether to accept that job offer นะครับ ฉันไม่สามารถที่จะ decide เสียง D นะครับ ตัดสินใจได้ว่าที่จะ accept ยอมรับ that th แบบนี้นะครับ งานชิ้นนั้นที่ offer เสนอมานะครับแสดงว่าเขาคิดมากเพราะว่าเขาตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอางานหรือไม่เอาดีนะครับ ข้อ C ถูกที่สุด He has an important decision to make. เขามีนะครับการตัดสินใจที่ important สำคัญ to make เสียง K ที่จะทำนะครับก็ A he wasn't offered the job เขาไม่ได้ offer คือไม่ได้รับยื่นข้อเสนอของงาน อันนี้ไม่ถูกนะครับ ข้อ B he hopes the woman accepts his offer เขาหวังว่าผู้หญิงจะ accepts ยอมรับข้อเสนอ offer ของเขา ข้อ D he would rather be left alone เขามักที่จะนะครับเนี่ย would rather th แลบลิ้น rather เขามักที่จะ left อันนี้มาจาก leave left left ที่แปลว่าปล่อยนะครับที่แปลว่าปล่อย เขาถูกปล่อยให้อยู่คนเดียว alone เสียง n alone อย่างเงี้ยนะครับ ข้อสุดท้าย I feel overdressed at this party นะครับ ฉันรู้สึกว่ามัน feel overdressed เสียง ed นะครับ ฉันรู้สึกว่ามันจะ overdressed นะครับ มีการแต่งตัวหรูเขาใช้คำว่า overdressed นะ this party เสียง I this party ก็คืองานปาร์ตี้นี้หรูฉะนั้นข้อ A ถูก Everyone dressed too exquisitely ทุกคนเนี่ย dressed เสียง ed นะครับ แต่งตัวแบบหรูหรากันมาก ๆ เลย too คือมาก exquisitely นะครับข้อ B she's surprised by how people are dressed เธอรู้สึกตัวนี้แปลว่ารู้สึก เธอรู้สึกประหลาดใจกับอะไร how people คนนั้น dress แต่งตัวอย่างไร ไอ้ตัวนี้ถูกที่สุดคือ exquisitely นี่ก็คือหรูหราข้อ 4 she's the only one wearing jeans เธอเป็นคนเพียงนะเธอเป็นเนี่ยคนเพียงคนเดียว อันนี้คือเพียงลำดับเดียวคนเดียวที่ wearing เสียง R นะที่สวมหรือใส่ jeans กางเกงยีนเนี่ยนะครับกางเกงยีนข้อ D she disagrees with the man เธอ disagree disagrees นะครับเธอไม่เห็นด้วย with gh นะครับแลบลิ้น the นะครับแลบลิ้นออกมา the man กับผู้ชายเฉลยหมดแล้วครับ ครูวสันต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ